นะครับ วันนี้ครูโยลูกชาวสวนก็มาเก็บผักตำลึงนะครับ แต่ไม่ได้เก็บเอาไปกินเองที่บ้านนะครับ แต่จะเก็บเอาไปที่ทำงานครูโยทำงานอยู่ที่ศูนย์การเรียนรู้พิเศษประภาคารปัญญา ที่โรงเรียนนี้จะเป็นเด็กพิเศษ นะครับ ก็มีเด็กประมาณ 50 คน พอดีช่วงเนี้ยโควิดระบาด โรงเรียนก็เลยหยุด พอดีทางท่านผู้ใหญ่ก็เลยบอกว่าเรามาขายของที่โรงเรียนกันดีกว่า พรุ่งนี้จะเป็นก๋วยเตี๋ยว นะครับ เราก็จะเอาตำลึงเนี่ยไปทำก๋วยเตี๋ยวหมูตำลึงนะครับ ก็เพื่อหารายได้เล็กๆน้อยๆมาช่วยโรงเรียนเกี่ยวกับเรื่องค่าน้ำค่าไฟ เพราะโรงเรียนนี้เราตอนปิดเทอมเนี่ยเราไม่เก็บค่าเทอมนักเรียนเลย ตอนนี้คุณครูแต่ละท่านก็คงช่วยๆกันเหมือนกับครูโยลูกชาวสวนนะครับผมไปช่วยกันเก็บตำลึงกันดีกว่าเร็วมา